บุคคลผู้เริ่มสร้างบารมีก็ทำกันไปผู้ทำกรรมชั่วก็พากันไหลไป ลงนรกนั่นนะ คนผู้ทำความดีก็ไหลไปขึ้นสวรรค์ การถืออุโบสถศีลเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นะ ศีลอุโบสถเนี่ยเป็น สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน วันพระ ก็ถือว่าเป็นวันอุโบสถ เป็นวันที่เขาจะหยุดการหยุดงานมาถือศีล นั่งสมาธิเจริญภาวนา เนี่ยเป็นวันของพุทธศาสนิกชน คือถือศีลอุโบสถก็คือถือศีลแปด ศีลแปดเนี่ยเขาเรียกว่าศีลพรหมจรรย์ ศีลห้าเขาเรียกว่า